ฮัลโหล จัดการใบกำกับภาษีปลอมหรือยัง
เฟิร์นคิดว่าเขาทำมานานยัง
เราว่าน่าจะเป็นสาเหตุของการตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาเลยนะ
โอ้
อ้าวเลิกงานแล้วเหรอ
ใช่ เมื่อกี้ตอนเรานั่งทำงานอยู่อะ เราได้ยินนายทัตเทพอะ พูดเกี่ยวกับ ทำใบกำกับภาษีปลอม แกทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ จริงเหรองั้นฉันว่าเราต้องตรวจสอบแล้วแหละ
ทำไมเขาต้องไปซื้อวัสดุไกลถึงแพร่ด้วย ทั้งที่สถานประกอบการอยู่ที่นนทบุรี
นั่นสิ เออเจอละ
เอาไงต่อดี
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เมื่อสายของวันนี้ตำรวจได้มีการบุกจับบริษัทนายทัตเทพ เนื่องจากบริษัทนายทัตเทพได้มีการออกใบกำกับภาษีปลอม นายทัตเทพต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 2 เดือนถึง 7 ปี และปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 200,000 บาท ต่อใบกำกับภาษีหนึ่งค่ะ โดยตามมาตรา 90 วรรค 4 ค่ะ ขอบคุณค่ะ กฎหมายภาษีอากร ภาษีอากร หมายถึง สิ่งที่รัฐบาลบังคับจัดเก็บจากราษฎร เพื่อนำไปใช้เป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม โดยมิได้มีสิ่งตอบแทนโดยตรงแก่ผู้เสียภาษี ภาษีอากรมีลักษณะเป็นการบังคับเก็บประชาชนทุกคน โดยผู้รับผิดชอบคือ ขออภัยค่ะ เป็นผู้รับผิดชอบในการเสียภาษีค่ะ ภาษีตามประมวลรัษฎากรมีอยู่ 4 ประเภทด้วยกันค่ะ 1. ภาษีเงินได้ แบ่งเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือบุคคลนั้นจะเสียภาษีตามรายได้ สูงสุด 35% เช่น ถ้าได้รายได้เยอะก็เสียเยอะ และภาษีเงินได้นิติบุคคล คือบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล จะเป็นผู้เสียภาษีอยู่ที่ 20% 2. ภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งผู้ประกอบการจะเก็บเพิ่ม 7% จากผู้บริโภค 3. ภาษีธุรกิจเฉพาะ จะเก็บเพิ่มในธุรกิจบางชนิด เช่น ธนาคาร ประกันชีวิต และอื่นๆ 4. ภาษีอากรแสตมป์ คือการที่ต้องใช้อากรแสตมป์ติดบนเอกสารจำพวกที่ดิน ค้ำประกัน จำนำ เป็นต้นค่ะ
สาเหตุของการที่ต้องมีภาษีอากร 1. หารายได้ให้เพียงพอกับการใช้จ่ายในกิจการของรัฐบาล 2. เพื่อกระจายรายได้ 3. เพื่อให้เกิดการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ 4. เพื่อสนับสนุนให้เกิดการขยายตัวและการพัฒนาเศรษฐกิจ และสุดท้ายก็คือเพื่อรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจนั่นเอง จุดมุ่งหมายของภาษี 1. ใช้พัฒนาประเทศ 2. จ่ายตลาดซื้อของกินของใช้ 3. ลงทุนทำธุรกิจเพื่อความมั่งคั่ง 4. ซื้ออุปกรณ์รักษาความปลอดภัย 5. จ่ายค่ารักษาพยาบาล 6. จ่ายค่าเล่าเรียนเพื่อสร้างอนาคต 7. เลี้ยงรับรองเพื่อนบ้านเพื่อความสัมพันธ์อันดี
บทบัญญัติโทษภาษีอากรในประมวลกฎหมายรัษฎากร มาตรา 37 1. การกระทำความผิด จะเป็นการกระทำความผิดหลังจากยื่นแบบแล้ว 2. เจตนาในการกระทำความผิด เจตนากระทำโดยความเท็จ เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียภาษีอากร หรือเพื่อขอคืนภาษีอากร 3. อัตราโทษ ต้องระวัง ขออภัยค่ะ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 3 เดือนถึง 7 ปี และปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 200,000 บาท 4. อายุความ 10 ปี นับแต่วันกระทำความผิด ตามกฎหมายอาญา มาตรา 95 วรรค 3
บทบัญญัติโทษภาษีอากรในประมวลกฎหมายรัษฎากร มาตรา 37 ทวิ 1. การกระทำความผิด เป็นการกระทำความผิดก่อนที่จะมีการยื่นแบบ 2. เจตนาในการกระทำความผิด เจตนาไม่ยื่นรายการที่ต้องยื่นเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียภาษีอากร 3. อัตราโทษ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 4. อายุความ 5 ปี นับแต่วันกระทำความผิด ตามกฎหมายอาญา มาตรา 95 วรรค 4
ตัวอย่างของบัญญัติภาษีอากร ตามประมวลรัษฎากร 1 มาตรา 3 ตรี กล่าวถึงบุคคลใดจะต้องเสียภาษีเงินเพิ่มภาษีอากร ตามบทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากรนี้ และบุคคลนั้นยินยอมและชำระเงินเพิ่มภาษีอากรตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในกระทรวงแล้ว ให้ถือว่าเป็นอันคุ้มบุคคลนั้นมิให้ต้องรับผิดเสียเงินเพิ่มภาษีอากร 2 มาตรา 3 จัตวา ให้กรณีที่บทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากรกำหนดให้บุคคลไปเสียภาษี ณ ที่ว่าการอำเภอ รัฐมนตรีจะประกาศในราชกิจจานุเบกษากำหนดให้ไปเสีย ณ สำนักงานแห่งอื่นก็ได้ ในกรณีเช่นว่านี้ การเสียภาษีอากรนั้นให้ถือว่าเป็นการสมบูรณ์ เมื่อได้รับใบเสร็จรับเงิน ซึ่งหัวหน้าสำนักงานแห่งนั้นได้ลงลายมือชื่อรับเงินแล้ว
3. มาตรา 3 เบญจะ เมื่อมีเหตุอันควรเชื่อว่ามีการหลีกเลี่ยงการเสียภาษีอากร ให้อธิบดีมีอำนาจเข้าไปหรือออกคำสั่งเป็นตัวหนังสือ ให้เจ้าพนักงานสรรพากรเข้าไปในสถานที่หรือยานพาหนะใดเพื่อทำการตรวจค้น ยึดหรืออายัดบัญชีเอกสารหรือหลักฐานอื่นๆ ที่เกี่ยวกับ หรือสันนิษฐานว่าเกี่ยวกับภาษีอากรที่จะต้องเสียได้ทั่วราชอาณาจักร